ฝนตกครับพี่น้องเมื่อคืนนี้ตกอย่างแรงเลยครับผมเนาะ น้ำล้นไฮ่ล้นคันเลยครับผม ครับเดี๋ยวจะ พาเดินขึ้นไปเบิ่งนะครับผมเนาะ นี่ครับท่วมหมดเลยครับผมบริเวณข้างๆนานะครับผม นี่ครับแม้กระทั่งบริเวณทางนะครับผมเนาะ เดี๋ยวจะพาเลาะขึ้นไปตามสายน้ำไหลนะครับผม เพื่อเห็นปลาเนาะครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณทางครับน้ำไหล ออกมาเลยครับผมเนาะ นี่ทุกท่านครับผมโอ้ยนะปลาออกจากสระครับผม นี่ครับ ปลาอย่างน้อยนี่โอ้ปลาสลิดครับผม เอาเดี๋ยวต้องเก็บเข้าไปสระคือเก่าแล้วครับผมพี่น้อง บ่ได้เด้ครับผมเนาะ นี่ครับเบิ่งดูแลปลาดีๆเด้อพี่น้อง นี่ครับ อาจจะหลุดรอดออกมาอย่างซี่ครับผม เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนครับ โอ้นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับผม เดี๋ยวเก็บ คืนเข้าไปในสระคือเก่านะครับผมเนาะ นี่ครับเห็นสองตัวครับ เดี๋ยวจับมาปล่อยบริเวณสระคือเก่าเนาะครับผมเพราะว่า นี่ครับ เพิ่นยังบ่ใหญ่ปานใดเนาะครับผม นี่ครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเหงาแล้ว ได้อ้าว